ไงอะความใจอะ พาลงวงฟ้า
ต้องหาคนเนี่ย คนพอเล่นโซโล่แล้วเล่นไม่เป็นเลยโซโล่3,100 3,113ลีกกี่แต้มมาพี่80กว่าแต้มปะ
อืมไปเก็บ
ไปเจ็ดเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บเปล่าวะ ไปอยู่มั้ง
เล่นโซโล่แม่งแชมป์อย่างเดียวก็คือเลยไอ้เหี้ย
เราไม่ใช่สายนั้นเนี่ย เก่งมีอาบอกพี่ไม่มีนี่ไม่มีของแต่ง อะไร หน้าต่างปิดเปิดแล้วปิดไม่ได้เออเปิดไปได้
เออพี่เบียร์เขาอายุเท่าไหร่วะ
18ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนพี่ถามมา อยากพากผู้ใหญ่แล้ว
ผู้เยาว์โอ้เกินไป
พากผู้เยาว์ไม่ไหว
ตันเล่นเอเค
อยากพากผู้ใหญ่อะ
เพราะว่าขี้เกียจเล่นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้กูเป็นโรคเหี้ยอะไรไม่อยากเล่นสกาวะเนี่ย
พี่ ให้ผมเล่นก็ได้นะ
โอ้มีต้องสองสามกระบอกเอา
ไม่เหี้ย มาร์คเลย เฮ้ยเจะปืนชาแล้วเป็นพีไฟ
MP5 ต้องมีของแต่ง โคตรช็อต
อืม อันนี้มีร่างสองอยู่ ในอาสกา
ของแต่งด้านสามอ่ะเออ
เออมันโคตรรัว
แล้วบวกกันล้านสองเข้าไปอ่ะเรียบร้อยบวกเลยเรียบร้อย
แต่แม่งเบาถ้าเป็นแม่งแรงนะบอกเลยโคตรกอด
โอ้ลองเบามึงลองยิงขึ้นหัวดิไม่เบาหรอก
126
เอ้ามันรัวไหมล่ะสองดอกก็ตายแล้วมั้ง
ตายดิ
กูเล่นประจำเลยใน 4v4 อ่ะกูเล่นแม่งแต่ MP5 นี่แหละขนาดไม่มีของแต่งอ่ะ
แต่มันชอบยิงไม่ตายไง
มันก็ลากหัวดิฮัลโหล
ลากไปปืน ปรับแสงเพิ่มก่อนเหี้ยแสงมันโคตรน้อยเลย เออมาละมาละ พี่ใครโดนแหละ
ตก
ตรงนี้ไม่มีคน ไปฟาร์มดีเปล่าวะ
อย่าไปกลัวดิโอ้โห
โอ้โห มี
เดี๋ยวก็รีแรงแล้ว
MP40
เดี๋ยวก็รีแรงแล้วอย่าไปกลัว
ก็ต้องแดงไว้ก่อน
แดงไปก่อน
ของแป้งพร้อม ไอวอลไม่พร้อม
อ๋อไม่ไหวเลย
ของตกนี่หว่าเฮีย ของตกไม่มีอะไรเลย เฮียโอ้ยเฮียหมดตี้มันเกินได้ปะวะ เกมหมดตี้ด้วย
เล่นกับไอ้ฮาร์ปเล่นกับพี่เล้งอ่ะ เห็นประจำแล้วไอ้โมตี้เนี่ย เก็บคนเดียวไม่มีบอกใคร ซุ่มเงียบ
เงียบ
ใครโดดตรงเครื่องดีก็แตกไปเลย เฮ้ย
โอ้ยโดดเลยพี่
เท่าไหร่ครับ
กูจะขึ้นหลังคาโดดเลยเอ้า หมูเชี่ยวโดดมันนี่เลย
เก่งเกินว่ะ คำนวณโคตรเก่ง
มีตัวปะวะ ไม่มีหรอก
คำนวณเก่งจัด นี่ มึงมีห่วงยางเพื่ออะไรวะ ถ้ามึงจะมีแล้วมันกระโดดแค่เนี้ย
เดี๋ยวมาดูหอดูดาวให้ละกัน มาดูไหนได้บ้างวะ มีตัวปะวะ เอ้ยมีตัวตีไปแล้วนี่หว่า
อยากได้จับตาม
เฮ้ย โอ้โห เจ็บ เจ็บอยู่เหมือนกัน มันอยู่ตรงไหนพี่อีกตัวหนึ่งอะ
หัวแตกพี่ชุบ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 
มาทันใจเลยรุ่นดีป่ะ แล้วมันไม่มีสองคนเหรอ ไม่เห็นเห็นเล่นสองคนเลย อ๋อเล่นสองอย่าง
กูอยากได้เฮ้ยM8เนี่ยเหี้ย
พี่ไอ้กล่องนี้มันทำอะไรได้วะผมอยากอันนี้อุ้ย ไม่ได้บอก ไม่ได้ค่ายอะไรมันอยู่ไหนหมดวะ
มีคนหัวแตกอะเมื่อกี้ ฟิล์มอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เขาอ้อมหลังก็ไม่ยิง
เอ้า อะไรก็ตั้งไอ้บอลไปแล้วเมื่อกี้ มีตัวข้างหน้าตัวหนึ่ง
นี่เก็บแล้วดูทรง ต้นไม้ เฮ้ยมีคน
ใช่ไหม
ตรงหลังเสา
นี่ไงล่ะ หมดไปดิ
หมดป่ะพี่
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เฮ้ยแหลกเอาเว้ย ดาวหนึ่ง
สองขวงเว้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว
ตรงนี้มีตัว
มีไอ้ดอกพี่มีตัวเรียกไอ้ดอก
ตาย
เกิน เกินอย่างเงี้ยเกิน แตก
หมด
เอ้า
โอ้โห
เอ้า ง่ายจังวะ ไม่ใช่
แล้วมีโปรโหลดเกมเนี้ยแต่ไก่ เฮ้ย38แล้วโอ้โห10ตัวเลยแต่แป๊บ เอาละเขาเอาน้ำแข็ง